สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้จอยก็แวะมาเอาซี่โครงไก่ฟรีอีกตามเคยจ้ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านเพื่อนสามีนะทุกคนนะ ซี่โครงไก่จะจอยจะได้ฟรีทุกวันพุธจ้ะ ส่วนใหญ่ ถ้าจอยไม่มาเอาเขาก็จะเอาไปบดให้ละเอียดเป็น อาหารของน้องหมาจ้ะทุกคน เพื่อนจอยเขาก็เข้าไปเอา
ตับจอย
ซี่โครงไก่ให้จอยแล้วก็ไปเอาอาหารที่แบบ
ตับใช่ไหม ตับหมู
ที่บดแล้วอะจ้ะนะ
อืม
พวกเอ่อเศษเนื้อเศษ ไก่เศษอะไรอย่างเงี้ยบางส่วนอะ ที่ลูกค้าเขาสั่งอะจ้ะนะเอามาให้ลูกค้าเขาอันนั้นคือ อาหารของน้องหมาจ้ะคนที่เดินออกมาเมื่อกี้นี่ก็ลูกสาวของของเพื่อนพี่แอนดี้เนาะวันนี้ก็ได้เยอะจ้ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน อันนี้ซี่โครงไก่ที่ได้มาเมื่อวานนะทุกคนนะ เดี๋ยวจอยจะสับสับหมัก ที่แรกว่าจะเอาไว้ต้มไอ้นี่ให้ลูก เออต้มจับฉ่าย อันนี้จอยจะขีดเอาไว้ว่าต้องกินก่อนนะ ขีดกากบาทไว้อย่างงี้ มี เอฟ ซี บางท่านบอกว่า อย่าเอาอันนี้ขีดเพราะว่ามันจะเกิดอันตราย มันไม่ถึงอันตรายหรอกจ้ะ วันพรุ่งนี้ก็กินแล้วบางทีก็วันนี้ก็กินหมดแล้วจ้ะนะ ขอบคุณที่เป็นห่วงจ้ะ แค่ขีดข้างนอก ข้างนอกเราไม่ได้ไปทาทั้งทั้งไข่นึกภาพออกปะ แค่เรากากบาทไว้ให้มันเล็กๆแค่นี้ให้รู้ว่า อันนี้สมควรที่จะกินภายในกี่วันเนี้ยเพื่อนๆ อืม ว่าอันไข่ไหนอันใหม่อันเก่า นะ มันไม่มีเวลาที่แบบว่าสารเคมีจะเข้าไปขนาดนั้นหรอกทุกคน ฝรั่งเขาก็ทำกันอย่างนี้เนาะ เอาที่แบบว่าครัวคุณสะดวกยังไง ครัวจอยสะดวกยังไงมาดีกว่า
ส่วนไข่พวกจอยก็จะซื้อกันทุกวันพฤหัสจ้ะ วันพฤหัสก็จะมีรถขายไข่มาที่หมู่บ้านเนาะ พวกจอยก็จะซื้อทีละสองเทรจ้ะทุกคนสองแผงเนาะ เพราะว่าบ้านจอยกินไข่จ้ะ กินไข่อู้จอยนี่ต้มไข่กินวันละสองสามลูกอะทุกคนนะตอนเช้าๆอะจะกินไข่เป็นอาหารเช้าอะจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะ ซื้อมาก็จับใส่เทรไว้อย่างนี้ใส่ถาดเอาไว้ จากนั้นจอยก็จะสับซี่โครงไก่จ้ะ เพราะว่าจะทำไปกินที่บ้านพี่ชายทุกคน เนาะ ทีแรกก็ว่าจะเอาไว้ทำไอ้ต้มจับฉ่ายให้ลูก เดี๋ยวงวดหลังค่อยเอาไว้ให้ต้มให้ลูกเพื่อนๆ งวดนี้เอาทอดไปก่อน จอยก็จะทอดง่ายๆสไตล์ของจอยงวดนี้ จอยจะไม่ใส่แป้งโกกิหรือแป้งอะไรลงไปเพื่อนๆ ก็จะใส่ไอ้เนี่ยจะใส่เกลือผงชูรสแล้วก็ผงขมิ้นเอา แล้วก็หั่นไอ้เนี่ยใส่ลงไปจ้ะ กระเทียมสดอะ หั่นหั่น หั่นหั่นลงไป แล้วเอาไปทอดอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนทำสไตล์ ไหนก็ได้ขอให้มันอร่อยเนาะ น่าจะ จอยก็จะสับๆให้ให้ หมดเนี่ยจ้ะทุกคน เพราะว่าอาทิตย์หน้า นะจอยก็ต้องไปเอามาอีก บางคนถามว่ากินแต่ซี่โครงไก่ไม่เบื่อเหรอน้องจอยมันไม่เบื่อนะทุกคน มันแบบว่ามันไม่เบื่อเหมือนจอยกินไอ้หน้าหน้าอกไก่อะถ้ากินหน้าอกจากไก่นะจอยเป็นคนที่ไม่ชอบกินหน้าอกไก่เพื่อนๆมันกินแล้วฝืดคอ โทษทีนะเสียงจอยแหบแห้งยามเช้าๆทุกคน เสียงจอยแหบเสียงจอยแห้งจ้ะทุกคนนะ มันเป็นอย่างเงี้ยทุกปีเพื่อนๆ เสียงแหบเสียงแห้งเป็นเป็นหวัดเนี่ย พูดออกมาทีนึงก็เหมือนไอ้อะไรตันจมูกตันคอ เหมือนคนลิ้นคับปากไปนู่นนะโอ้ยน่าเบื่อหน่ายเพื่อนๆเลย เป็นแต่ละทีไออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องชินจ้ะ นะอยู่ประเทศเมืองหนาวอะเพื่อนๆ นะใครก็เป็นกันไอ้คนที่ไม่เป็นเนี่ยแหละ มันคือคนแปลกเพื่อนๆมันรอดมาได้ยังไงมันไม่ติดไข้หวัดอย่างเงี้ยมันไม่เป็นไข้หวัดในภูมิต้านทานมันทำไมมันดีจังอะไรประมาณเนี้ย ว่าก็หนึ่งในร้อยแหละเพื่อนๆ เดินผ่านกันนี่ก็เห็นไอกันโคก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 ประสานเสียงกันอยู่ยิ่งที่โรงเรียนนี่ถ้าจอยไอปุ๊บนะครูก็ไอนักเรียนก็ไอเออได้ยินเสียงกันไอไม่ได้กลัวกันได้เกิน ได้แบบว่าได้เกินหน้าเกินตาเพื่อนๆพอไอแล้วทีนี้ไอไม่หยุดได้แล้วทีเนี้ยจอยละขำครูบางคนนี่ไอมาโอ้ยนานมากบางทีสองเดือนก็ยังไม่หายสามเดือนก็ยังไม่หาย น่าจะพอกระเทียมจอยก็กินกระเทียมสดนะ ช่วงเนี้ยจอยจะพยายามกินกระเทียมสดจ้ะทุกคน นะกินวันละกีบสองกีบอะเพราะว่ากีบมันใหญ่เห็นไหม มันเป็นกระเทียมโทนที่กีบใหญ่บางท่านก็แนะนำให้จอยไปซื้อกระเทียมไทยมากินอยู่ที่เมืองนอกก็ไปซื้อกระเทียมไทยหอมไทยมากินไม่ได้หรอกแต่มันแพงนะไอ้กระเทียมอะไรมันก็เหมือนกันแหละไอ้กระเทียมเนี่ยโทนนี่ก็โอ้โหเผ็ดสุดยอดเพื่อนๆ นะแต่ว่าหมอเขาก็บอกว่ากินกระเทียมอะมันดีเนาะจอยก็รู้อยู่ว่ามันดีจ้ะเพราะว่าบางทีกินเยอะๆมันดีต่อไอ้พวกที่ว่าคนที่เป็นไขมไขมันพอกตับอะจ้ะทุกคนมันก็จะไปมีสารอะไรสักอย่างนี้ไปกระตุ้นให้ไขมันที่พอกตับเราอะละลายอะเพื่อนๆนะเห็นหมอเขาพูดกันย่าจอยพูดอยู่ย่าบอกว่ายิ่งกินน่ะยิ่งดีกระเทียมแต่ฉันกินไม่ค่อยได้มันเผ็ด เออเธอกินได้ดีที่สุดส่วนใหญ่ย่าจอยเขาจะกินเขาจะแบบว่านำไปผัดทำอาหารอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าย่าจอยก็แนะนำนั่นแหละถ้ากินแบบสดๆบอกมาแล้วกินสดๆเนี่ยมันจะมีคุณค่าคุณค่าทางยามากกว่านำไปทำอาหารไง นี่จ้ะ จอยหมักเสร็จแล้วหมักง่ายๆเหมือนเพื่อนอย่างที่เห็นน่ะ เกลือผงชูรสนะ แล้วก็ไอ้นี่จะผงผงขมิ้นซีซีอิ๊วปรุงรสฝาเขียวแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันจะหมักไว้ประมาณสักห้านาทีสิบนาทีก็นำมาทอดอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน ชอบใครชอบมันเนาะบางท่านก็บอกใส่แป้งด้วยค่ะจะได้อร่อยไอ้ใส่แป้งนี่จอยทอดมาหลายรอบแล้วจ้ะ นะ งวดนี้ก็คือทอดแบบไม่มีแป้งมั่ง เพราะว่า ลดอะไรได้ก็ลดไปสักหน่อยเพื่อนๆน่าจะทุกคน ทอดมาก็ไม่ต้องทอดให้มันกรอบมากมายทอดพอประมาณที่แบบว่าให้มันมีความนุ่มอยู่อะเพื่อนๆถ้าแข็งนี่ก็โอ้ย ฟันเรามันไม่ค่อยดีเพื่อนๆอย่าทำอะไรให้มันแข็งเกินไปการทอดอ่ะ การทอดการย่างอ่ะ ทำให้แบบว่าฟันเรามันเคี้ยวได้อ่ะทุกคนวันนี้เพื่อนจอยก็จะมาทานข้าวด้วยจ้ะน้องเพนจะมาหาจอยวันนี้
มีแขกมาบ้านนี่แขกจอยนี่นี่
แขก
นี่แขกนี่มาสิ
แขก แขกจริงๆเลยนะเนี่ยหน้าตาเหมือนแขกเลยสวัสดีค่ะทุกคน
แล้วแบบ แต่แต่น้ำปลาร้าพี่ผสมนะเพน
อือฮึ
พี่ผสมหลายอย่างหลายขวดหลายคนมั่วแล้วพี่ก็มาใส่ผสมใส่ขวดที่มันมีเธอลองชิมดูดิ
จ้ะ อือฮึ จ้ะ
อันนี้เอาอันนี้ไว้ไปใส่ตำแบ่งให้น้องเพนเอาไปใส่ตำ บักหุ่งจ้ะเพราะว่านางไม่มีกิน อันนี้ไปแต่ไม่อร่อยไม่อร่อย
แขกไม่มีดั้ง
ไม่มีดังถึงบอก พี่หอมอะไรเลยเธอรู้จักน้ำปูไหมดมดิ
น้ำปูดูเดี๋ยวขอเสื้อกันยาวก่อน
น้ำไม่ใช่น้ำปูดูน้ำปูนา
เอาอีกแล้วเพนเอาพูดผิดอีกแล้ว
เพนเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่
น้
ไปไม่เคยถูกเลย น้ำ
น้ำปูดม
อะไรนะ ปูดู
เอาเอาเอาคลุกข้าวก็คงจะแซ่บน้ำยำข้าวอ่ะเพน
อืม ให้เปิดดมเลยเหรอ
เออเปิดให้ชาวบ้านเขาดมน่ะ
เอาเหรอ
อืมเปิดให้ชาวบ้านเขาดมดิ
ดมไหมทุกคน
หอมนะ แต่ลองชิมดูนะเดี๋ยวลองเอามือแตะๆดู
เปิดยากจังเลย
มันก็พอกันได้เพราะว่าพี่ซื้อมาเจ้านึงอ่ะมันไม่อร่อยเลยไง
อือฮึโอ้เปิดยากจัง
เปิดได้ไหม ซักผ้าด้วยทุกคน อันนี้ก็ขี้มูกอะไรที่ติดมาจากพี่เปล่า
ไม่ไม่ใช่พี่เดินมาแล้วมันอย่างนี้แหละแฟนแฟนจะเป็นอย่างนี้แหละถ้ามันเย็นแล้วมันจะไอ้นี่มันจมูกจมูกมันจะไหลๆโอ้หอมมากเลยทุกคนหอมไหม
มันเย็น อ่า อุ่นหอมไหมดำปึ้งเลยเนี่ย
เอาเลยใช่ไหม
แซ่บแน่เธอ
อืมหอมหอมมากเลย
เอาใส่ถุงนะ กันกินเดินผ่านไป
อือหือ
เธอลองแตะๆด้วยต้องเขย่าก่อนนะ
เอาเหรอ
เออให้มันนั่นเพราะว่าทุกอย่าง
มันอยู่ตรงก้น
คือคือคือว่ามันมีหลายกษัตริย์ปนกันเลย
หลายกษัตริย์
เออหลายกษัตริย์หมายถึงว่าหลายขวดหลายยี่ห้อปนกันจ้ะทุกคนลองชิมดิ
หลายขวด อือฮึ จะเอา
มือมือเออ
มือแต่มันมันจะไม่ไอ้นี่เหรอมันจะไม่เสียเหรอถ้าเราเอามือเราแตะ
ไม่เสียหรอกก็มือมันไม่เสียหรอกเธอใส่ในตู้เย็นไว้นะ
เหรอ อืม
เพราะว่าตอนนั้นมันไม่อร่อยเลยมันหวานเจี๊ยบพี่
อืมนัว
อันนั้นเลย
นัว
นัวใช่ไหม
อือฮึ
ทั้งยี่ห้อสุนารียี่ห้อแม่เหรียญยี่ห้ออะไรต่ออะไรไม่รู้ไม้เมยผสมผสานกันไอ้เต๋ามหาสารคามเงี้ย
เหรอ
เออพี่ปนกันหมดเลย
อืม
จะตำส้มตำสู่น้องเพนกินค่ะวันนี้ นี่ แล้วก็จะให้นางกินแกงเขียวหวานนางทำแกงเขียวหวานแต่นางจะต้องมากินแกงเขียวหวานของโจยในฝีมือของจอยอะนะ
อืม
กินให้จนมันเบื่อไปเลยแกงเขียวหวานนะเพนนะ
อืม
วันวันอาทิตย์นี้ถ้าฝนไม่ตกก็จะไปทะเลกันจ้ะ
ไม่เคยเบื่อแกงเขียวหวานของโปรด
จอยก็เลยชวนน้องเพนไปด้วย น้องเพนก็จะตามจอยเหมือนลูกจอยแล้วทีเนี้ยอันนี้บอกว่าเหมือนลูกเลยอันนี้ว่าไง
คุณ คุณแม่
เออ
คุณพ่อแม่กินขนมข้างหลังรถ
เออ เป็นเป็นลูกตามชวนนางไปนางเหงาเพื่อนเออชีวิตโดดเดี่ยวที่อังกฤษไม่มีสามีก็เหงาเนาะเพนเนาะ
อือหืออยู่คนเดียวก็อย่างนี้แหละ
ลูก ลูกเต้าก็โตกันหมดแล้วเขาก็มีชีวิตของเขาอะทุกคน การการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่อังกฤษนี่ลำบากนะ เนาะเพน
อือหือ
พูดแล้วเราทุจะร้อง
อืม ไม่ได้ร้อง
หยอกกันหยอกนางจ้ะทุกคนมาทุกคนทีนี้ก็จะ ตำส้มหัวสวีทจ้ะ ไก่ทอดเสร็จละก็แบ่งเอาไปกินบ้านพี่สายด้วย แล้วก็กินกับ จอยก็จะกินกับส้มตำกันด้วย <coughs> แน่นท้องตุยๆอย่างเงี้ยไม่รู้เพื่อนๆคล้ายๆว่าประจำเดือนจะมานะเห็นไหมรัดผมอย่างนี้เลยเมื่อกี้รัดสวยอยู่นะเริ่มต้นคลิปนี่รัดสวยอยู่ ตอนนี้พอทอดอันนี้ต้องมัดรวบ ตำส้มตำหัวสวีทจ้ะหัวสวีทนี่ก็อร่อยเหมือนกับมะละกอแหละจ้ะทุกคนเพนไม่เคยกินใช่ไหม
อืมก็มาเคยกินกับพี่จอยแหละ
เออเธออยู่อังกฤษมาตั้งนานเธอยังไม่เคยกินเหรอ ส่วนใหญ่จะตำแต่แตงเขาอะกับไอ้อะไรนะ
บัว
กับถั่ว
อือหือ
จอยตำพริกกับไอ้นี่แล้วนะเพื่อนๆนะตำตำพริกทิ้งไว้ละ แล้วก็มาตำไอ้นี่สักหน่อย ผงนัวนี่ยังยังไม่ใส่นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพน
อืม
เพราะบางทีน้ำปลาแดกอืม
ปลาร้ามันเนี่ย ปลาร้าเยอะผงนัวเยอะ
เชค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 อย่างเงี้ยอันนี้
อือหือ
ของเต่ามหาสารคามตำปูปูปูปลาร้าค่ะ ก็จะมีกลิ่นของปูนา
อืม
อืมอะไรของเขา นั่นนะเพื่อนเอ้ย
อืม
มิสเน็ตเยอะ สาวโสด แม่ไม้แม่แม่ไม้ แม่แม่ไม้กาฬสินธุ์ in ยู เค นะเสียงหัวเราะเขา เขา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 ไอ้นี่เพื่อนๆเขาอะไรนะ ถูกใจเขาอะ เนาะ
อืม
ใกล้เด้อปลาร้าซิดใส่นี่เดินไปเนี่ยผู้เป้าได้กินน้ำปลาแดกนะเธอจะบอกกัน
ถึงเลยใช่ไหม
หึ่งเลย ผงชูรสจอยก็ยังไม่ใส่นะคะเพราะว่าผงชูรสมันมีอยู่ในน้ำปลาร้าอยู่แล้ว ความเค็มนี่เดี๋ยวต้องลองชิมดูค่ะ โอ้กลิ่นไหมหน่วงเพนเขาไม่ค่อยชอบกินน้ำปลาร้าตุกินตุนะแต่ว่าต้องมาบ้านจะต้องกิน
กินได้ทั้งนั้นแหละตุไม่ตุก็แต่ที่บ้านไม่กินตุ
แต่ที่บ้านเขาไม่กินตุแต่มาที่นี่กินต้องกินไง กรอบดีนะเนี่ยแช่น้ำทีแรกมันเหี่ยวแล้วเธอ
อืม
อืมเหี่ยวละ รสชาติเป็นยังไงก็ไม่รู้นะเพนคือว่าเจ็บปากมากเลย ตั้งแต่เป็นหวัดมาเนี่ยโอ้กรอบไม่กรอบอ่ะตามเยาะๆทีหนึ่งนี่แบบ ไอ
หักเลยใช่ไหม
เออมายืนใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องไปยืนอยู่หลังกล้องอะไรเนี่ยยืนตรงนี้ก็ได้
กลัวกลัวคนจะเห็น
กลัวคนจะเห็นอีกอะเธอดู เธอระวังมือเธอนะ
อืม
ลองเอาเธอลองหยิบนะเอาเอามือหยิบชิมสิอ่ะลองหยิบชิมสิ
โอ้ หอมตุตุเลย
กิน
หอมตุน
หอมตุ่นเลยเลยตู้
<laughs> หอมตุ
หอมตุ่นเนี่ยบอก
อืม
ยังไม่กลืนเลยอื้ออะไรล่ะ
อร่อยแล้ว
พอแล้วเนาะ
อืมพอแล้วพี่จอย อร่อย แค่โดนลิ้นก็แซ่บแล้ว ยังไม่ต้องเคี้ยวหรอก
มันไม่มีความเปรี้ยวอ่ะคือว่าปากพี่ไม่มีรสชาติเปรี้ยวอ่ะพี่เป็นอะไรป่ะเนี่ย
มันก็เปรี้ยวอยู่นะพี่จอยเปรี้ยวหน่อย
หรอ
ๆอืมอร่อยแล้ว
แน่ใจอ่ะเห็น
อือฮึ
เราทำไมรู้สึกว่าพี่แบบรู้สึกไม่อร่อยอ่ะ
อืมแซ่บหลาย
ทีนี้เอาหลบไล่
ไล่แล้วใช่ไหมนั่นบอกให้มายืนให้ดูอยู่ตรงกล้องแล้วตอนเนี้ยไล่แล้ว
ไล่ ไล่ ต้องไล่แล้วเพื่อนๆเราจานฮะ
อืม
เดินไล่หลายรอบแล้วเนี่ย
อืม
ยืนใกล้น้ำมันเพื่อนๆโดนจนไล่บอกไปนั่งไปนั่งเนี่ยยืนใกล้เกะกะยิ่งครัวเล็กๆอยู่ดูตัวเจ้าของบ้านก่อนเนี่ยเต็มเลย โดนนางโดนไล่หลายรอบแหละ เพื่อนเอ้ยเทบัว
เทเลย
อุ้ยมันไม่ออก
โอ้ยดูน้ำ
ดำจริงๆนะ
อืมอืม
ตำปลาร้าตำปลาร้านี่ต้องน้ำน้ำดำๆกินนงๆกินเหม็นเน่าอย่างเงี้ยชอบ
กินน้องโนกินกินเหม็นเน่าเขาว่า
เอาปลาร้ามันต้องเน่านะเธอ อืม บางคนไม่กินก็ขอโทษขออภัยนะคะแต่พวกเรากินจ้ะ ของมากจะขาดไม่ได้
ของแซ่บ
ยิ่งทำอิด ตอนนี้ไม่ได้ฉีกตอนนานนานละ
อืม
อืม
ตำเจียวใส่ต้นเนาะ
อืมนู่นนะ
ฉีกจวกจวกโอ
เดี๋ยวให้เดี๋ยว้ ให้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 ชาวบ้านเขาดูกัน นี่ นี่เราเพนมองกันเลยน้ำดำปึ๊ดเลย
ตะแคงด้วยตะแคงด้วย
แซ่บ ไม่หล่น
อืม
ไหลลุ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 ลงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็บอกให้ตะแคงตะแคงแล้ว
ไม่ก็จะแคงหัว
ไม่อ๋อเธอ
<laughs> ไม่ใช่จะไม่ได้ให้ตะแคงส้มตำ
อ๋อ อันนี้ไก่ซี่โครงไก่ทอดจ้ะ นะใส่ขมุงขมิ้นไปว่าแซ่บนี่แหละทุกคน แล้วก็จะมีแกงเขียวหวานตอนนี้ก็จะอุ่นไอ้นี่จ้ะทุกคนแกงเขียวหวาน เราจะตักข้าวอุ่นให้ กินก่อน แต่พี่ไม่ชอบกินอุ่นข้าวนะตัวพี่เองอะ พี่ไม่ชอบอุ่นตัวพี่พี่ไม่อุ่น
หรอ
พี่ไม่ชอบข้าวร้อนเท่าไหร่ กินกินเย็นๆเอากี่ทัพพีข้าวอะข้าวกล้องอะ
ไอ้สองทัพพีน้อยๆก็พอพี่
อืม สองทัพพีน้อย
<laughs> สองทัพพีน้อย
ๆน้อยๆเขาบอก พี่ตอนนี้แหละ มาสักทีหนึ่งพอ นี่ทุกคน แกงนั่งรอเลยนั่งรอ ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดินผ่านนั่ง แขกก็บอกยากบอกยากเพื่อนๆบอกให้นั่งนั่งก็ยังเดินวนอยู่เนี่ย นั่งลูกจอยก็บอกนะ
อยากรู้อยากเห็น
แกงเขียวหวานมันก็หวานของเธอ เพื่อนๆโดนโดนดุกี่รอบแล้วตั้งแต่มาเนี่ยฮะ
เออคนอยากรู้อยากเห็น
บอกเขาดิ
นับนับไม่ถ้วน
ถ้าจะเดินตามพี่ทำไมอย่างเงี้ยฮะ ถ้าไปนั่งอย่างเงี้ยเดี๋ยว
เออ
ฟังที่ไหนล่ะ
อืม
ไม่ฟังเลยโดนดุไปเลยหลายรอบแล้ว มาบ้านพี่จอยนี่ดุชิบหายเลยนะ ธรรมดาเธอบอกให้นั่งอุตส่าห์จะต้อนรับดีๆให้นั่งเพื่อนเดินตามเราอยู่นั่นน่ะ
เออ
โดนเลย โดนเลยช้อน มันต้องมีช้อนกลางหรอกนะเพนนะเปลือง
โอ้ยไม่มีหรอก
ไม่ต้องมีหรอก
กินกันสองคน
พี่อย่างนี้แหละ พี่กับพี่ไซเหมือนกัน ถ้าถ้ากินกันนี่ จะไม่มีช้อนกลางอ่ะ
อืม
สุกแล้วจ้ะนี่ เอ้าไปเปิดไฟอีกอันนึงทำไมล่ะเนี่ย บ้าใหญ่ละ นี่ค่ะแกงเขียวหวาน นี่ ขาดแต่โหระพาไม่มีโหระพาใส่ ไม่ได้ซื้อ จากทุกคน ไก่ทอด สีอะไรเพน นี่ก็นั่งขำอยู่เนี่ยเนี่ยดู บอกว่านั่งเฉยๆเงียบๆจะถ่ายคลิปนั่งขำใหญ่เลยเนี่ยฮะ เพื่อนดุนางทั้งวันเลย
ก็บอกว่าเงียบเนาะ
ส้มตำ นางก็อดขำไม่ได้เพื่อนนั่งขำใหญ่เลยนี่จ้ะ อาหารของพวกจอยสองคนวันนี้ก็วู้เยอะนะบายเพนบายบายเฮฟตี้บายบายจ้าทุกคนฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย
บาย